หวัดดีเจ้า ป้าดาวมาย่างป๋า ป๋าแดดเดียวเจ้า แดดอ่อนๆเนาะมีแดด ญี่ปุ่นมันเข้าหนาวเนาะ มีป๋าเนื้อทรายเจ้า วันนี้มีป๋าเนื้อทรายสองตัวเนาะ ที่แรกก็จะเอามาแกง โอ้โอ้ไปโอ้มาเอาไปตากแล้วเอามาปิ้งดีกว่า หอมกว่าอร่อยอีนะ มีป๋าเนื้อทราย อันนี้ป๋า ป๋าไทยน้อยเจ้าป๋าไทยเล็กเนาะ สองตัว ตัวนี่มัน ยาวหน่อยก็เลยตัดครึ่ง ป๋าไทยน้อยสองตัวป๋าเนื้อทรายสองตัวเจ้า แต่ตัวแต่ตัวครึ่งนี่นะเจ้า ที่หั่นครึ่งนี่นะ อันที่สองแดด สามตัวนี่ป่าแดดเดียว อันนี้สองแดด สองแดดนี่มันจะแข็งน้อยหนึ่งเจ้า ทางที่ดีถ้าแดดอ่อนๆควรสองแดดเนาะ แต่พอดีหลีบปิ้งอีกอะ หลีบปิ้ง เพราะคนมันก็จะกินอีไง สองแดดนี่ก็พอดี แต่ถ้าแดดมันบ่แรงนั่นนะ แดดอ่อน มันคืออย่างนี้ อ๋อ กลืนป่า ป่าเนื้อทรายเอาย่างก็ล้ำนะเจ้า เอาย่างเอาปิ้ง มาหน้าเจ้า วันนี้ปะเยะปิ้งป่าเยอะเจ้า ก็เดี๋ยวไปซื้อมาแหมใหม่เจ้าป่าเนื้อทราย จะมาไว้แกงส้ม อันใดก็อยากกินเนาะ ปิ้งแล้วเอาใส่จานไว้ติดไว้ติดโต๊ะกับข้าวเจ้า ใครจะอยากได้ตัวไหนเส้นไหนท่อนไหนหยิบเข้าใส่จานเจ้า บ้านแบบบ้านป้าดาวเขานี่มันกินข้าวคนละที่ละทางกันเนาะ ว่ากินข้าวร่วมกัน กินข้าวคนละมื้อละวันกัน คนละเวลาเลย อย่างป้าดาวที่บัดท่าไผ่แต่เจ้าหิวก็กินละ ตื่นก็ตื่นคนละเวลาเจ้า มาเจ้ามาจีมาตอนเจ้ามาถ้าไผ่มีเวลาไผ่ ตื่นก่อน จะไปทำงานก็ไปเลยบ่ต้องมาห้อง บ้านป้าดาขอปุ่นบ่บ่สอบห้องกันเนาะ จะเป็นแบบนี้มาเกือบ สิบห้าปีแล้วเจ้า ตื่นเจ้ามาไผ่มีหน้าที่ไปทำงานก็ไปเลย เงินมีในกระเป๋าไปซื้อกินตั้งหน้าเจ้า ร้านเช้าสี่ชั่วโมงมีเนาะ แต่มื้อตอนเย็นกลับมากินบ้าน ถึงวันหยุดงานก็ห้ามห้องเจ้าไผตื่นก่อนก็กินลามงลาแมงไป มามีกองไป ป้าดาวตื่นมาเมื่อใดบ่ได้กินข้าว <coughs> โอ้แต่หนานี่นะที่ป้าดาวอู้นี่นะ ห้ามห้องห้ามเรียก เดี๋ยวจะโดนจม ระบบบ้านป้าดาวจะเป็นแบบนี้เจ้า ไผมีหน้าที่อย่างก็ทำไปก่อน หน้าที่ไผหน้าที่มัน พอแล้วเจ้าสุกแล้วเนาะ ปิ้งป่าย่างป่า ป้าดาวขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะเจ้า ปะกันคลิปใหม่คลิปหน้าเนาะ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้ป้าดาวด้วยเนอะจำได้พลาดคลิปใหม่ๆเนาะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ